สวัสดีครับ อยู่กับผมชาติจากช่องแฟนบอลนะครับ หลังจบเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เชื่อว่าอาจจะมีเพื่อนๆแฟนปีศาจแดงบางคนครับ รู้สึกโอเคหรือไม่โอเคกับมวลเกมที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ บางคนอาจจะโอเคในแง่ของผลการแข่งขัน แต่บางคนที่ไม่โอเคก็อาจจะเป็นเรื่องของรูปแบบการเล่นหรือการจบสกอร์ไม่เฉียบขาด เมื่อแมนยูไนเต็ดมีโอกาสมักจะเป็นแบบนี้มาตลอดทางฤดูกาลแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่เดี๋ยวเราจะมีการมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในคลิปวันนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับ โดยสำหรับประเด็นที่เราจะมาพูดกันวันนี้จะเป็นเรื่องของกองหน้าปีศาจแดง ซึ่งมันชัดเจนจริงๆครับว่าสำหรับฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์โดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเป็นอย่างมาก แล้วคนที่ถูกพูดถึงเป็นประเด็นใหญ่ๆมันก็คือลาสมุส ฮอยลุนครับโดยเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮอยลุนอยู่ในสนามทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด นาที ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวออกและเอาโจชัวเซิร์กซี่ลงมา เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตลอด เจ็ดสิบเอ็ด นาทีในสนามนั้นฮอยลุนสัมผัสบอลไปเพียงแค่ สิบห้า ครั้งเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นแฟนบอลทีมอื่นเข้ามาฟังคลิปนี้ถึงตรงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ถ้าเป็นแฟนบอลปีศาจแดงเชื่อครับ ทุกคนน่าจะบอกว่า <laughs> ก็ไม่แปลกเพราะมันเป็นเรื่องที่แฟนๆยูไนเต็ดมักจะเห็นกันจนคุ้นชินคุ้นตากันแล้ว แล้วนอกเหนือจากเรื่องการสัมผัสบอลครับ อีกสิ่งที่มันน่าตกใจแล้วก็อะว่ากันง่ายๆมันน่าตกใจสำหรับแฟนบอลทีมอื่น แต่เป็นเรื่องปกติเบเบสำหรับแฟนบอลปีศาจแดง นั่นคือโอกาสง้างยิงของฮอยลุนในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้คือศูนย์ครั้ง น่าเหลือเชื่อครับเกมวันนั้นแมนยูไนเต็ดถือว่ามีโอกาสมากมายร่วม สิบ ครั้งตลอดทั้งเกม อาจจะยิงนกตกปลาไปบ้างอะไรก็ว่ากันไป แต่ประเด็นคือกองหน้าตัวเป้าอย่างลาสมุนฮอยลุนไม่มีโอกาสได้สับไกลง้างเท้ายิงเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นถูกผลิตขึ้นซ้ำซากจริงๆครับสำหรับหน้าเป้าอย่างฮอยลุน และนอกจากนี้ครับฮอยลุนยังมีการเล่นที่เสียบอลไปมากถึง สี่ ครั้ง แล้วก็จะมีการจ่ายบอลสำเร็จทั้งหมด เจ็ด ครั้งจากการพยายามจ่ายไป เก้า ครั้งนี่คือตัวเลขที่เอาจริงๆครับแฟนบอลยูไนเต็ดอย่างที่พูดอยู่ตลอดว่าน่าจะไม่ได้รู้สึกแปลกใจ แต่แฟนบอลทีมอื่นเข้ามาก็คงจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันอะไรจะขนาดนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอแล้วยูไนเต็ดก็ไม่น่าแปลกใจที่จะมีผลงานต่ำเตี้ยเลี่ยดินวนเวียนอยู่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกับแต่ละนัดที่มันผ่านไปกว่าจะยิงได้แต่ละลูกแล้วแต่ละลูกที่ยิงได้ชื่อที่มันถูกเอาขึ้นมาบน scoreboard ซ้ำๆก็หนีไม่พ้นบรูโน่ เฟอร์นันเดสมันจึงเป็นภาพจำครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่บรูโน่ไม่ยิงไม่แอสซิสต์แมนยูก็มักจะมีปัญหาทันที และตำแหน่งที่ถูกพูดถึงก็นั่นแหละครับกองหน้าตัวเป้าอย่างลาสมุสฮอยลุน สิ่งที่เป็นที่น่าสนใจและเป็นที่พูดถึงมากๆนั่นคือประเด็นเรื่องการอัปเกรดเสริมทัพจะเอาไว้อยู่ต่อไหมหรือจะมีการปล่อยตัวออกเพื่อเสริมตัวใหม่เข้ามาตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าถือเป็นตำแหน่งที่มีการวิเคราะห์ถูกพูดถึงอยู่ตลอดลาสมุส ฮอยลุนแม้ว่าจะเข้ามาอยู่กับทีมเป็นฤดูกาลที่สองแล้วแต่เมื่อดูจากแนวโน้มแนวทางเนี่ยบางท่านก็อาจจะบอกว่ายังพอเป็นไปได้ยังพอพัฒนาต่อได้แต่บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอกันทีเราปล่อยออกแล้วไปหาตัวใหม่น่าจะดีกว่าในแง่ของการจำหน่ายออกเอาจริงๆครับเราก็ยังไม่สามารถตอบแบบชัดเจนได้ว่าแมนยูไนเต็ดบอร์ดบริหารหรือรูเบน อโมริมเนี่ยจะเอายังไงกับอนาคตของลาสมุส ฮอยลุนแล้วจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ลาสมุส ฮอยลุนคนเดียวเท่านั้นที่มีปัญหาเรื่องจบสกอร์แม้แต่โจชัวเซิร์กซีเองก็ตามที่เพิ่งเข้ามาฤดูกาลนี้เขาก็มีปัญหาในเรื่องการจบสกอร์เหมือนกันแม้ว่าเจ้าตัวจะพยายามสื่อสารบอกอยู่ตลอดว่าธรรมชาติเขาเนี่ยไม่ใช่หน้าเป้าไม่ใช่เบอร์เก้าแต่เขาเป็น เก้าจุดห้า เขาชอบที่จะมาเล่นหลังกองหน้าเป็น false nine อะไรก็ว่ากันไปแต่ด้วยบริบทคือคุณถูกแปะป้ายไว้เป็นกองหน้าจำเป็นต้องมีส่วนร่วมในการยิงกับแอสซิสต์แต่เซิร์กซีก็ไม่ได้ทำตรงนั้นได้ดีมากพอแบบที่สโมสรคาดหวังเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันที่ซื้อตัวแรกมาอย่างฮอยลุนไม่ตอบโจทย์มีส่วนร่วมน้อยเอาตัวใหม่เข้ามาแทนที่จะมาช่วยกันกลายเป็นว่ากอดคอกันลงเหวเพราะทั้งเซิร์กซีกับฮอยลุนครับเอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ทั้งคู่มีส่วนร่วมกับประตูน้อยมากๆเราเริ่มที่ฮอยลุนกันก่อนครับโดยถ้าเกิดดูเฉพาะสถิติในพรีเมียร์ลีกลงเล่น ยี่สิบหก นัดฮอยลุนยิงได้แค่ สาม ประตูเท่านั้นและแอสซิสต์ไปหนึ่งครั้งส่วนโจชัวเซิร์กซีครับอ่ะก็อาจจะเป็นฤดูกาลแรกมีการปรับตัวอาจจะลำบากหน่อยยากหน่อยเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนอะไรด้วยก็เข้าใจได้แต่จำนวนประตูที่ทำได้เอาจริงๆมันก็ดูน้อยเกินไปจริงๆกับที่เราคาดหวังกันแต่อาจจะไม่ได้โดนตำหนิเยอะนั่นคือการที่โจชัวเซิร์กซีครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดเจ้าตัวยิงได้เท่ากับฮอยลุนเลยคือ สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์ทำแอสซิสต์ได้มากกว่าฮอยลุนครั้งเดียวเท่านั้นเองนี่คือความแตกต่างของสองกองหน้าที่เอาจริงๆมันจับต้องมันคาดหวังถึงอนาคตข้างหน้าไม่ได้เลยแล้วนี่ก็เป็นเหตุผลที่แมนยูไนเต็ดครับมีปัญหาในเรื่องการจบสกอร์เพราะกองหน้าของพวกเขาไม่สามารถหวังพึ่งอะไรได้เลยที่เราเกริ่นเรื่องปัญหากองหน้าตัวเป้าของแมนยูไนเต็ดมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อจะมาปู้ยี่ปู้ยำหรือเอามาว่าเอามาวิจารณ์อะไรอย่างเดียวแต่ประเด็นครับมันดันมีข่าวเมื่อวานนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มให้ความสนใจและเริ่มมีการขยับเป้าหมายอันดับหนึ่งในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าจากที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นวิกเตอร์เยอเคเลสวิกเตอร์โอซิมเฮนอะไรพวกนี้เป็นลำดับต้นๆแต่ปัจจุบันเมื่อวานนี้ครับ Daily Mail มีการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมีการขยับเป้าหมายเล็งไปที่เลียมดีแลปของอิปสวิชทาวน์นี่คือกองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษที่ทำผลงานฤดูกาลนี้ได้ดีโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกลองดูแค่สถิติตัวเลขก็ได้ครับเลียมดีแลปครับลงเล่นพรีเมียร์ลีกทั้งหมด สามสิบ นัดเขายิงได้ทั้งหมด สิบสอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ในขณะที่ สอง กองหน้ายูไนเต็ดอย่างเซิร์กซียิง สาม ฮอยลุนยิง สาม เฉพาะพรีเมียร์ลีก สอง คนรวมกันได้ หก ประตู ครึ่งหนึ่งที่ดีแลปคนเดียวยิงได้ นี่คือความแตกต่าง แล้วต้องไม่ลืมด้วยว่าเลียมดีแลปสถานการณ์ที่เขาเล่น เขาเล่นอยู่กับอิปสวิชถ้าเกิดใครจะบอกว่าบริบททีมแมนยูมันไม่เอื้ออำนวยแมนยูสถานการณ์มันไม่ดีมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ อิปสวิชของเลียมดีแลปสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีเลยครับเมื่อดูอันดับในตารางของพวกเขาย่ำแย่มากๆอยู่ในโซนที่น่าจะตกชั้นแล้วแหละเมื่อดูจากตรงนี้ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะพลาดอยู่ที่ว่าจะ official เมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเอาเรื่องบริบทหรือสถานการณ์อะไรมาอ้างได้ยูไนเต็ดมีความลำบากในของยูไนเต็ดส่วนอิปสวิชก็มีความยากลำบากเหมือนกันเลียมดีแลปก็ไม่ได้มีรอบตัวที่ support เขาได้มากมายอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้อยู่ในทีมยิ่งใหญ่ด้วยอยู่กับอิปสวิชเพิ่งเลื่อนชั้นแล้วเลียมดีแลปเพิ่งย้ายมาอยู่อิปสวิชฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรกด้วยแต่เจ้าตัวยิงไปทั้งหมดจนถึงตอนนี้ สิบสอง ประตูผมว่านี่คือจุดที่น่าสนใจบวกกับอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่ากับลาสมุสฮอยลุนมันก็ดูจะเป็นเกรดที่เฮ้ยดูน่าจะมีแนวโน้มว่าถ้ามาอยู่กับยูไนเต็ดอาจจะมีโอกาสทำผลงานได้ดีก็เป็นได้โดยเฉพาะเรื่องการปรับตัวก็อาจจะไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรกันมากเพราะว่าเคยเล่นอยู่แล้วเพียงแต่จุดที่แตกต่างแล้วน่าสนใจคือการรับแรงกดดันจากวงนอกลาสมุสฮอยลุนโจชัวเซิร์กซีตรงเนี้ยผมว่ายังไงก็รับมากกว่าที่ดีแลปรับที่อิปสวิชแน่นอนเพราะว่าดีแลปเล่นกับอิปสวิชเขาจะเจอความกดดันแค่ในเกมจบเกมก็อาจจะอยู่อย่างสงบได้ในขณะที่เซิร์กซีฮอยลุนอยู่ในสนามก็กดดันเล่นเสร็จออกมานอกสนามก็เจอกระแสโซเชียลตามไปถาโถมมีนักข่าวขุดนู่นคุยนี่มาให้มันกดดันให้มันเครียดให้มันซีเรียสเข้าไปอีกนี่คือความกดดันที่มันแตกต่างแต่ก็นั่นแหละครับเราก็ไม่สามารถพูดได้ว่าถ้าดีแลปมายูไนเต็ดเขาจะรับมือได้หรือไม่ได้อันนี้เราไม่รู้แต่ถ้าเอาเรื่องในสนามเอาผลงานณปัจจุบันนี้รายการเดียวกันในพรีเมียร์ลีกถือว่าดีแลปมีผลงานที่น่าสนใจน่าจับตามองสุดๆเลยครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูไนเต็ดจะสนใจเพราะว่านอกจากผลงานในสนามแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุเป็นผลก็คือเจสันวิลค็อกผู้อำนวยการเทคนิคของปีศาจแดงเคยทำงานร่วมกับเลียมดีแลปมาแล้วตอนอยู่แมนซิตี้ด้วยกันจุดนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันอาจจะมีโอมาเบลาด้ามีส่วนด้วยเพราะเบลาด้า ซี อี โอ ของแมนยูก็เคยทำงานอยู่ที่แมนซิตี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างน้อยสองคนเนี่ยน่าจะรู้จักมักคุ้นกับดีแลปเป็นอย่างดีโดยจุดที่น่าสนใจครับนั่นคือเลียมดีแลปเป็นเด็กเก่าซิตี้และแมนซิตี้พวกเขามีเงื่อนไขสามารถซื้อเลียมดีแลปกลับไปสู่สโมสรได้แต่ถ้าเกิดยึดตามรายงานของ Daily Mail ครับเขาก็อ้างว่าแมนซิตี้ไม่น่าจะมีการซื้อดีแลปกลับไปอยู่กับสโมสรแม้ว่าจะมีเงื่อนไขซื้อกลับมาได้ก็ตามเนื่องจากว่าความต้องการของเลียมดีแลปเนี่ยต้องการลงตัวจริงต่อเนื่องต้องการมีส่วนร่วมต้องการลงสนามแต่นี่คือจุดที่แมนซิตี้ไม่น่าจะให้เขาได้เนื่องจากแมนซิตี้มีกองหน้าตัวเป้าคือเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์อยู่แล้วนั่นเองนี่ก็เลยเป็นจุดที่ถูกวิเคราะห์กันว่าแมนซิตี้ไม่น่าจะมีการเอาดีแลปกลับไปหรอกบวกกับตัวดีแลปไม่น่าจะอยากกลับไปแมนซิตี้ด้วยเพราะว่ามันมีโจทย์ใหญ่มันมีคนที่ค้ำตำแหน่งอยู่แล้วนั่นคือฮาแลนด์สู้มองหาโอกาสอื่นในลีกอื่นไม่ว่าจะเป็นในลีกอังกฤษหรือต่างลีกน่าจะดีกว่าในระดับที่มันสูงกว่านี้ถ้าเกิดจะมีการย้ายทีม โดยสิ่งที่น่าสนใจนอกจากนี้คือเรื่องค่าตัวครับ Daily Mail รายงานว่าทางเลียมดีแลปเนี่ยมีสัญญามีเงื่อนไขกับอิปสวิชว่าถ้าเกิดอิปสวิชตกชั้นเมื่อไหร่เขาจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์และตัวเลขตรงนี้ครับก็เลยทำให้ชื่อของเลียมดีแลปเนี่ยมันยิ่งผุดขึ้นมาเรียกร้องให้หลายๆทีมให้ความสนใจโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะแมนยูแน่นอนปัญหากองหน้าตัวเป้าถ้าเกิดจะไปเอาไอ้ตัวที่สนใจอย่างวิกเตอร์เยอเคเลสเด็กเก่ารูเบนอโมริมหรือวิกเตอร์โอซิมเฮนก็อาจจะมีราคาที่สูงมากๆอาจจะไปถึงระดับ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ล้านเลยก็ว่าได้แต่ถ้าเกิดเป็นเลียมดีแลปพวกเขาจะได้ราคาที่มัน drop ลงมา สี่สิบ ล้านปอนด์ถ้าเกิดอิปสวิชตกชั้นซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นไปได้สูงด้วยเพราะอิปสวิชน่าจะไม่รอดแล้วล่ะครับอย่างที่บอกก็แค่รอว่าจะเป็นทางการเมื่อไหร่ก็เท่านั้นนี่ก็เลยเป็นที่มาของการที่เรามาพูดถึงกองหน้ายูไนเต็ดเพราะเลียมดีแลปกำลังได้รับความสนใจและมีรายงานจากสื่ออย่าง Daily Mail ว่าแมนยูเริ่มมาโฟกัสที่กองหน้าคนนี้บวกกับแนวโน้มแนวทางการบริหารของ Ineos Group ที่มักจะเลือกนักเตะอายุน้อยๆ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ไม่ค่อยเกินนี้ถ้าเกิดจะไปเอาโอซิมเฮนที่อ่านก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จะไปเอาเยเคเลส ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อาจจะเป็น choice ตัวเลือกที่พวกเขาอาจจะไปมองดีแลปมากกว่าไหมเพราะแพ็กเกจอายุน้อยดูจะตอบโจทย์การบริหารของ Ineos Group และยิ่งเป็นการประหยัดงบประหยัดเงินลงมาก็อาจจะยิ่งตอบโจทย์สถานการณ์แมนยูไนเต็ดอีกด้วยก็เป็นได้ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เอาจับนู่นจับนี่มาวิเคราะห์เชื่อมโยงกันไปเพื่อให้เพื่อนๆได้รับรู้รับฟังเพราะฉะนั้นย้ำตรงนี้แม้ว่ามันจะมีแนวโน้มความเป็นไปได้แต่ก็ฟังหูไว้หูกันก็พอเนาะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์ได้ครับอยากได้ดีแลปไหมหรืออยากได้กองหน้าตัวเป้าคนไหนก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ส่วนนอกเหนือจากนี้ครับเรื่องสไตล์การเล่นผมว่าเพื่อนๆถ้าดูพรีเมียร์ลีกกันอยู่แล้วก็น่าจะเห็นว่าสไตล์ของเลียมดีแลปเนี่ยมันจะมีความคล้ายกับวิกเตอร์เยอเคเลสอยู่ไม่น้อยนั่นคือการเป็นกองหน้าตัวเป้าเล่นด้วยตัวคนเดียวได้เก็บบอลได้เล่นกับพื้นที่ว่างได้มีความเร็วประมาณนึงมีความแข็งแรงยิงประตูจบสกอร์แอสซิสต์ให้เพื่อนสามารถเป็นตัวที่พักและให้เพื่อนเล่นต่อได้หรือจะเป็นตัวจบก็ได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะให้อารมณ์คล้ายกับทางด้านของวิกเตอร์เยอเคเลสที่รูเบนอโมริมเคยทำงานมาด้วยกันเพียงแต่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยใน detail ถ้าเกิดย้ายมาก็ต้องดูกันจริงๆแหละครับว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ถ้าเกิดดูจากภาพกว้างๆดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิปสวิชก็ถือว่าเลียมดีแลปเป็น choice ทางเลือกที่น่าสนใจเพียงแต่ตัวผมเองอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะผมอาจจะมีความแบบกังวลนิดๆเรื่องของอายุอานามที่เพิ่งยี่สิบสองปียังไม่ได้เล่นกับทีมระดับสูงยังไม่ได้ผ่านความกดดันระดับสูงมาก็แอบกังวลครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราแหยงกับนักเตะอายุน้อยๆด้วยแหละเพราะตอนนี้ยูไนเต็ดโอ้โหสุมเต็มไปหมดทั้งกานาโชฮอยลุนเซิร์กซีดอกูแต่ละคนขึ้นมาเนี่ยมันดูวูบวาบแต่พอมันเล่นไปแล้วมันไม่สามารถรักษาความสม่ำเสมอได้และเหมือนแต่ละนัดที่ผ่านมาเราก็ต้องมาลุ้นกันอยู่ตลอดก็เลยอาจจะมีความแหยงๆหน่อยอันนี้ส่วนตัวนะแต่ถ้าเกิดเลือกเลียมดีแลปมาจริงๆแล้วพิสูจน์ตัวเองทำผลงานได้ดีเราก็ happy พร้อมจะเชียร์อยู่แล้วครับเพราะว่าสุดท้ายเราเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเชียร์นักเตะทุกคนที่ย้ายมาสวมเสื้อตัวนี้แม้อาจจะมีบ่นบ้างก็ตามตามผลงานนะอันนี้ก็ไม่ว่ากัน และนอกเหนือจากนี้ครับนอกจากเลียมดีแลปเมื่อคืนนี้ก็มีข่าวอันนี้อาจจะแว่วๆหน่อยก็ฟังหูไว้หูไปก่อนเพราะว่ามาจากสื่ออย่าง Talk Sport คือเขามีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจมาที่คุนย่าตัวรุกของวูฟแฮมตันเนื่องจากว่าตัวคุนย่าเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายหรือความท้าทายที่อยากจะอัปเกรดตัวเองอยากจะไปเล่นในระดับที่มันสูงขึ้นหรือท้าทายอาชีพการค้าแข้งตัวเองมากขึ้นแล้วบวกกับบริบทยูไนเต็ดต้องการตัวรุกหลังกองหน้าที่เป็นเบอร์สิบอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนเป็นการเอามาลิงก์กันเอามาตอบโจทย์กันโดยตัวคุนย่าครับถูก Talk Sport รายงานว่าเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์มันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่เฮ้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดยูไนเต็ดสามารถปล่อยนักเตะที่ปล่อยยืมออกไปได้อะอย่างสามคนซานโชแรดฟอร์ดอันโตนีถ้าปล่อยเหล่านี้ออกไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ไปเลือกเติมตัวรุกอย่างคุนย่าเข้ามาหรือการเลือกปล่อยกานาโชเอาจริงๆก็เป็นไปได้ครับเพราะกานาโชเล่นในตำแหน่งเบอร์สิบคู่หลังกองหน้าเป็นไปได้ที่สไตล์กานาโชเป็นหลังกองหน้าเบอร์สิบแบบที่ปัจจุบันธรรมชาติจริงๆของตัวนักเตะคือปีกแต่ว่าต้อง adapt ต้องปรับตัวพอมาเล่นตรงนี้ก็อาจจะผิดรูปผิดรอยไปสักหน่อยมันก็มีแนวโน้มว่าทางนาโปลีเนี่ยอาจจะสนใจแล้วยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามาช่วงซัมเมอร์แมนยูก็อาจจะมีการพิจารณาปล่อยออกเพื่อจะได้ไปซื้อตัวใหม่ให้มันตรงสเปครูเบน อโมริมก็เป็นได้แล้วก็เลยมีชื่อของมาเธอุส คุนย่าโผล่เข้ามาให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนี่เองแหละครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในรายนี้เพื่อนๆคิดยังไงมาเธอุส คุนย่าสนใจกันไหมอันเนี้ยส่วนตัวผมนะผมอยากได้ผมรู้สึกว่าเป็นนักเตะที่มีความแข็งแรงเอาบอลจากหลังขึ้นไปหน้าได้ผมว่าเขาขยับลงมาเล่นตัวต่ำเชื่อมได้ไปเล่นตัวบนสามารถสร้างเกมได้เอาบอลทะลุในกรอบเขตโทษได้แอสซิสต์และยิงประตูได้ก็เลยเป็น choice นักเตะที่เฮ้ยแข็งแรงแบบนี้มี speed ประมาณนี้ทักษะประมาณนี้น่าสนใจนะถ้าเกิดเขามีความมุ่งมั่นมี passion อยากจะเล่นจริงๆแล้วยูไนเต็ดดูแล้วรอบด้านเนี่ยเหมาะสมกับสโมสรเหมาะสมกับวิธีของอโมริมก็อยากได้เหมือนกันสำหรับแมทเธอร์คุนย่าแต่ว่าเรื่องราคาก็จะสูงไปสักหน่อยไม่รู้ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะสามารถซื้อได้จริงๆหรือเปล่าหรือสนใจจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตามดูตามชมกันต่อไปครับและนี่คือเรื่องราวที่เราเอามาอัปเดตแลกเปลี่ยนพูดคุยกันถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับแล้วก็สำคัญกด Subscribe ให้กันด้วยวันนี้ผมชาติแฟนบอลลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ